นี่ผู้บริหารก็แค่ส่วนหนึ่งบังเอิญเรามีปัญหาอยู่ในเรื่องของทีมบริหารคือคนเยอะที่จะมาปรับนะครับที่จะเปลี่ยนที่จะเพิ่ม แต่ทุก
คุณตาดีขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่กลับมาเจอกันอีกนะครับ หลังจาก
ทำทุกพื้นที่ เราก็มองว่ามันไม่ใช่
ไม่ใช่แค่มาเลิกมาเพิ่งมาเซตกันเมื่อเดือน2 เดือนปี2 ปีนะครับรวมให้บ้านเมืองก็อยากจะให้แต่ตัวเองมันก็ต้องมี อันนี้ผมเข้าใจแต่เป็นทหารมาไม่เพิ่งจะจบอาชีพของผมไปอาชีพหนึ่ง ทุกวันนี้ผมก็รับบำนาญผมก็อยู่ได้สบายๆผมไม่ต้องเดือดร้อน ทำงานผมก็เป็นนายกถ้าเป็นนายกอบจผมก็รับเงินเดือนไม่ได้เพราะผมรับบำนาญแล้ว กลายเป็นว่าผมก็ทำงานฟรีๆไปแต่ เราเนี่ยไปเห็นน้ำใจของคนที่รักเมืองนคร กลุ่มใหญ่ ที่พร้อมเสียสละ เราก็ต้องแหมแค่นี้จะเป็นอะไรไปไม่ยาก นะครับ ไอ้ความเป็นทหารของผมจะมองว่าผมอาจจะใช้ แหมเป็นถึงผู้การ ผมไม่เคยคิดว่าผมเป็นถึงผู้การ ผม ลูกน้องผมไปดูในค่ายได้ผมไม่เคยพลทหารผมจะนั่งคุยด้วยกินข้าวด้วยเลยผมเฉยๆผมถือว่าทุกคน นั่นคือหน้าที่ผมเมื่อจบแล้วก็คือจบ ผมเข้าใจดีผมไม่ยึดติดกับไอ้หัวโขนบ้าๆบอๆนะครับ อันนี้ ถามถึงว่าผมเองเนี่ย แฮนดิแคปขนาดไหนถึงจะมาเป็นนายก ผมว่าผมก็ใช้ได้แหละ นะ เรียนผมก็เรียนเยอะเหมือนกัน ผมก็จบโทเหมือนกัน โท รัฐประศาสนศาสตร์ Public Administration ไอ้ที่ผมเรียนแล้วผมอยากรู้มันเป็นยังไงเอาให้ถึงแก่นไปเลย
ส่วนจังหวัดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราชแน่นอน อันนี้ผม